ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราได้มาส่งมอบฝานหัวหมูนะครับหรือฝานไถกบฟางนะครับ เป็นวันที่ 18 ครับ เดือน มกราคมครับพ.ศ. 2564นะครับ อยู่ที่บ้านหวดแอครับตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่สั่งจองฝานหัวหมู นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สั่งเพิ่มนะครับ หลังจากที่2 มือที่แล้วนะครับเขาได้มาส่งมอบ ขนาด2หัวอีก1ชุดนะครับพอดีลูกค้าเพิ่นเห็น นะครับการใช้งาน ลูกค้าก็เลยได้สั่งเพิ่มนะครับเป็นขนาด3หัว รุ่นนี้นะครับลูกค้ามีรถอยู่2คันครับรุ่น50แรงม้ากับรถฟอร์ดนะครับแต่มือนี้นะครับพอดีรถ50ตัวของคูโบต้าเพิ่นว่านะครับ L5018 นะครับเป็นของคูโบต้าเพิ่นใส่งานอยู่ นะครับเพิ่นก็เลยเอาฟอร์ดมาลองเบิ่งก่อนนะครับ กับบ่เป็นหยังครับ มื้อนี้มาแพ็คคู่ครับ กับอีกขนาด2หัวครับ เนี่ยครับ <laughs> 2 หัว2หัว48 CC48 อ่ะ นะครับ พ่อแล้วก็อยากเบิ่งคือกันเอาขึ้นไปเลย <laughs> ครับตอนนี้เขากำลังให้ลูกค้าได้ทดลองนะครับหลังจากที่เขาแนะนำนะครับ ก็ปรับตั้งให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าวิธีการปรับตั้งนะครับ มันจะได้เพิ่มทักษะให้กับลูกค้านะครับเพื่อจะได้ใช้งานในสมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยให้ลูกค้าได้ลองนะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกรอบนึงนะครับเพื่อจะให้มันเข้ามือ นะครับแล้วก็การใช้งานให้มันได้ถูกต้องนะครับ ครับ ครับ มันนี่ก็ล่มแห้งครับมือนี้นะครับ หน้าแปลงนี้น่าจะ10 กว่าไร่นะครับ ทำมาลองงานจริงเลยครับมือนี้นะครับ สำหรับฝานหัวหมูนะครับ เป็นชุดที่10ครับในตำบลนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีลูกค้าได้สั่งจอง แล้วก็เขาส่งงานไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็น 8 ชุดแล้วนะครับ ตัวอีก 2 ตัวนี่เป็นชุดที่ 9 และชุดที่ 10 นะครับ สั่งมาพร้อมกันนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 18 ครับ เดือนมกราคมพ.ศ. 64 นะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่ได้สั่งเพิ่ม อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนาะครับ นี่แหละครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ใกล้ ให้เบิ่งงานก่อน มาถามเพิ่นเบิ่งก่อน ว่าใช้งานจริงในส่วนบ้านของ ลูกค้าเองเป็นจังใดนะครับใช้งานได้บ่นะครับ ถูกใจค่อยว่ากันครับ บ่ถูกใจก็ บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้งาน ให้เกิดความสมบูรณ์กับหน้างานนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท นะครับก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกันอยู่พอสมควร ดังนั้นเงินของพวกท่านนะครับ ก็มีคุณค่าดังนั้นก่อนจะซื้อสินค้าแต่ละอย่างแต่ละชนิด นะครับต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ สอบถามให้ละเอียด เดี๋ยวใช้งานแล้ว ซื้อมาแล้ว บ่ได้ตามที่ความต้องการบ่ได้ที่น้ำเจตนาที่เราต้องการ มันก็เสียความรู้สึกเนาะ นะครับ เราก็อยากให้ลูกค้านะครับ ทุกๆท่านนะครับ ลองสอบถามก่อนพูดคุยก่อนหรือดีที่สุดก็คือให้เบิ่งงานก่อน นะครับ ว่าโซนแต่ละโซนพื้นที่เพิ่นใช้งานจริงได้บ่นะครับ หรือบางพื้นที่นะครับ ก็สามารถใส่ฟานจานได้นะครับก็เฮาก็บ่ต้องจำเป็นต้องไปลงทุนเพิ่มนะครับเฮาก็ใส่ไป เพราะว่าเฮาก็ส่งเสริมให้กับลูกค้า ให้กับเกษตรกรนี่บ่อยากเผานะครับ มีอุปกรณ์ชนิดใดที่มันใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับก็ลองใส่ ตัวนั้นไปก่อน นะครับ เพื่อจะบ่ต้องการเผา เพราะการเผาก็ อย่างที่เฮาเข้าใจดีนะครับ หน่วยงานต่างๆ ทุกภาคส่วนนะครับเพิ่นก็ พยายามส่งเสริมมาหลายปีแล้วครับ แต่ก็หาอุปกรณ์ มาใส่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ทุกมื้อนี้ มีแหละครับเทคโนโลยีต่างๆ พัฒนาขึ้นมาเพื่อจะสอดคล้องกับอาชีพของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาก่อน นะครับ ว่าสิ่งที่เป็นไปได้น้อยหลายส่ำใดนะครับ มื้อนี้ก็ลมแห้งครับ นะครับ